สวัสดีค่ะ วันนี้ยายนุชจะชวนทำหมกไข่มดแดงใส่ไข่นะคะ เป็นอาหารอีสานชั้นสูงนะคะ หาทานยากค่ะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงไข่มดแดงกำลังออกพอดีนะคะ ก่อนอื่นเราจะมารู้จักกับวัตถุดิบในการทำหมกไข่มดแดงของยายก่อนนะคะ พระเอกของเราก็คือไข่มดแดงประมาณสองขีดกว่านะคะ ที่ยายได้มานะคะ จะมีตะไคร้นะคะ ตะไคร้สองหัว หอมแดงปอกเรียบร้อยนะคะ ห้าหกกลีบนะคะ ห้าหกหัว พริกสดพริกสวนของเรา เก็บจากสวนสดๆเลยนะคะ แล้วก็ไข่ไก่สามฟอง ผักก็จะเป็นใบมะกรูด แล้วก็ใบแมงลักนะคะ เกลือหนึ่งช้อนชา ผงนัวผงชูรสหนึ่งช้อนชา น้ำปลาอย่างดีแล้วก็จะเป็นน้ำปลาร้าสำเร็จรูปนะคะ ตามไปชมกันเลยค่ะ ว่ายายจะหมกไข่มดแดงนั้นจะแซ่บจะนัวขนาดไหนนะคะ มาตำพริกของเราเลยนะคะ ใส่พริกไปประมาณหกเม็ด เกลือป่นหนึ่งช้อนชานะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ตะไคร้นะคะ หั่นเรียบร้อยแล้วใส่นะคะตำพริกกับตะไคร้แล้วก็หอมให้แหลกเท่าๆกันเลยนะคะ แหลกแล้วนะคะ เราก็จะนำไปคนใส่ไข่เลยนะคะ แล้วก็มาทำการคลุกเลยนะคะ ใส่พริกแกงของเราลงไป จากนั้นเราก็ตอกไข่ใส่เลยนะคะ ยายจะใช้ไข่สามฟอง ไข่สามฟองก็คนเข้าค่ะ คนไข่ให้เข้ากับพริกแกงของเรานะคะ ไม่ต้องคนแรงนะคะ คนพอให้ไข่แตกก็พอ หลังจากนั้นเราก็ใส่ นี่เลยค่ะ พระเอกของเราก็คือไข่มดแดงนั่นเองนะคะ ของหายาก ใส่ให้หมดทุกเม็ดเลยค่ะ ก็คนเข้าด้วยกันกับไข่ของเราเลยนะคะ ก็ปรุงรสไปเลยนะคะ ยายจะใช้ผงนัวนะคะ หนึ่งช้อนชา ผงนัวผงชูรสของเรานี่แหละค่ะ ใส่หน่อยแสบหน่อยใส่หลายแสบหลายเนื้อจ้า น้ำปลาร้าสำเร็จรูปนะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสองช้อนโต๊ะนะคะ หนึ่งทัพพีพอดี คนให้เข้ากันนะคะ หลังจากนั้นก็น้ำปลานิดนึงนะคะ เหยาะน้ำปลาประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ เราจะใช้หนึ่งช้อนโต๊ะก็พอนะคะ พอคนทุกอย่างเข้ากันดีแล้วก็ เติมผักลงไปเลยค่ะ ใบแมงลักหรือบักผักอีตูบ้านเฮานี่แหละค่ะ ใบแมงลักนะคะ ผักอีตูแล้วก็ ใบมะกรูดนิดนึงนะคะ สองใบยายใช้ เสร็จแล้วก็พริกสวน จะเป็นพริกสวนบ้านของเรานี่แหละค่ะ อือหือหอมมากเลยนะคะ หอมสมุนไพร หอมสมุนไพรแล้วก็ ใบแมงลักใบมะกรูดของเรานี่แหละค่ะ กลิ่นหอมมากเลย หลังจากที่เราคนเรียบร้อยแล้วเราก็เอานำไปหมก หมกใส่ใบตองนะคะ นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวไปหมกกันเลยนะคะ วิธีการห่อของเรานะคะ การหมกก็จะนำถ้วยมาหนึ่งใบนะคะ ถ้วยหรือจานก็ได้นะคะ ใบตองสองชั้นนะคะ หมกลงไปเลยค่ะ จากนั้นเราก็ตัก ไข่มดแดงลงไปนะคะ นี่เลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะห่อแบบนี้นะคะ ก็จะวิธีการห่อแบบบ้านๆเลยนะคะ หรือใครจะทำเป็นกระทงใบตองก็ได้ แต่ยายจะห่อแบบนี้นะคะ ได้แบบนี้แล้วเราก็มากัด กัดเข็มกัด นะคะ
กัดไม้กัด
กัดไม้กัดของเรานี่แหละค่ะ เป็นแบบนี้เพื่อความ แน่ใจเราก็กัดสองชั้นเลยก็ได้ค่ะ ได้แล้วนะคะ เราก็จะนำ หมกของเราเนี่ยไปนึ่งนะคะ อ๋อแบบ บ้านๆเลยนะคะ ใส่น้ำนิดหน่อยนะคะ เพื่อความอร่อย ความนัวของเรานะคะ พริก ชี้ฟ้าสวนนิดนึงนะคะ พริกสวนนะคะ ทำการห่อเลย ต้องพับใบตองมาแบบนี้นะคะ พับเข้าหากัน ค่ะ ก็จะออกเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ห่อของเรา ห่อหมกไข่มดแดงของเรานะคะ เราก็มา นึ่งเลยนะคะ จับเวลาการนึ่งก็ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ นึ่งไฟประมาณปานกลางนะคะ เปิดไฟเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็ปิดฝา ปิดฝาหม้อไว้ให้ระอุนะคะ เรามาดูกันประมาณ สิบห้า นาทีมาเช็คดูนะคะว่าไข่เราสุกหรือยังนะคะ เมื่อเรานึ่งครบ สิบห้า นาทีเราก็มาเปิดเช็คดูนะคะ อือหือ หอมมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูหน้าตานะคะว่าหมกไข่มดแดงของยายจะมีหน้าตาน่าอร่อยขนาดไหนนะคะ ค่ะ เราก็จะมาดูหน้าตาของ หมกไข่มดแดงใส่ไข่ของยายเลยนะคะ อือหือ หอมมากเลยค่ะ เดี๋ยวนะคะ หน้าตาน่าทานไหมคะ อือหือ หอมกลุ่นเลย ค่ะ เราก็มาชิมกันเลยนะคะ ว่าหมกไข่มดแดงของเราจะอร่อยขนาดไหน ชิมกันเลยนะคะ หน้าตาน่าทานมากเลยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องครัวยายนุชด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ยายก็ขอตัวไปก่อนเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ